อ่าวันนี้พามาดูน้องหมูขาบวมนะคะ ตอนแรกเริ่มแรกเลยนะคะ จะเล่าให้ฟังก็คือแม่ของน้องนะคะ แม่ของน้องเหยียบไปที่เท้าของน้องนะคะ นี่ค่ะ ตรงเล็บเนี่ยค่ะ ทีนี้น้องก็บวมเลยนะคะ ตอนแรกน้องไม่สบายเลยนะคะ หูเย็น ก็เลยฉีดยาแก้ไข้ให้นะคะ หลังจากนั้นป้าก็ฉีดไดโคลฟีแนกนะคะ ให้น้องแล้วก็แยกน้องออกมาเนาะ เมื่อวานน้องไม่ยอมเดินเลยนะคะ น้องจะนอนตลอดเลย อ่าวันนี้น้องยืนได้แล้วนะคะ น้องเริ่ม เริ่มแบบเหมือนมีแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฉีดไดโคลฟีแนกเข็มแรกนะคะ อ่าน้องยังอ้วน อ้วนมากเลยกินนมเก่งมากเลยนะคะวันนี้หูก็ ไม่เย็นแล้วนะคะ ก็คือน้องจะ เจ็บที่เท้านะคะ ตรงที่แม่เหยียบเนาะ ก็ยังเหลือช้ำอยู่นะคะ แล้วแยกออกมา อ่าเดินได้แล้วครับ ผมเดินได้แล้วครับอ่าแม่ครับ ผมเดินได้แล้วครับ แม่เออเมื่อวานน้องไม่เดินเลยนะคะ วันนี้น้องเดินแล้วนะคะ อ่ายาที่ฉีดนะคะ ก็เป็นไดโคลฟีแนกนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเป็นอย่างอื่นแทรกซ้อนนะคะ แต่จริง ๆก็คือ ออกไปก่อนค่ะซีโร่ แต่จริงๆก็คือน้อง แค่โดนแม่เหยียบแล้วก็ ต้องฉีดไดโคลฟีแนกให้น้องนะคะ นี่ค่ะ น้องเดินได้แล้วก็กินนมเก่งด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เดินได้กินนมเก่งนะคะ เดี๋ยวยก อ่าร้องร้องร้อง ร้องไม่ร้อง อ่าดูหลัง สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับน้องโดนแม่เหยียบนะคะ แล้วก็มีอาการบวมที่เท้านะคะ สามารถ ใช้ยาตัวนี้ได้นะคะไดโคลฟีแนกนะคะ อันนี้หนึ่งซีซีครึ่งนะคะของน้องป้าแป้งก็จะฉีดให้อีกนะคะ อีกสองวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งเนาะ เดี๋ยวรอดูอาการกันต่อไปค่ะ ขอบคุณจ้า